ปัจจุบันนะคะ คนเราหันมาสนใจสุขภาพกันมากขึ้น มีการเลือกซื้อการทานวิตามินมากขึ้นนะคะ แต่การทานวิตามินนะคะ ร่างกายจะผ่านกระบวนการย่อยการดูดซึม ทำให้ร่างกายนะคะ ไม่สามารถได้รับวิตามินตามความต้องการของเราได้ค่ะ ทางการแพทย์นะคะ จึงมีการคิดค้นสิ่งที่เรียกว่า IVDRIP ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ร่างกายค่ะ ได้รับวิตามินได้อย่างมีประสิทธิภาพเข้มข้นและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ หมอพานะคะ แพทย์หญิงภาสิตาดลม่วงน้อยค่ะ หมอเป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะคะ วันนี้หมอจะมาไขข้อสงสัยระหว่างการดริปวิตามิน การทานวิตามินแบบไหนดีกว่ากันนะคะ ดริปวิตามินนะคะ คือการให้วิตามิน แร่ธาตุ สารน้ำ เข้าทางหลอดเลือดดำ ผ่านทางสายน้ำเกลือค่ะ จะสามารถทำให้ร่างกายค่ะ นำไปใช้ได้รวดเร็วกว่า และมีประสิทธิภาพกว่าการรับประทานค่ะ วิตามินจะเป็นตัวช่วยของคนที่ไม่มีเวลานะคะ ไม่ชอบทานวิตามิน และชอบความรวดเร็วในผลลัพธ์ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ร่างกายเราต้องการวิตามินค่ะ เพราะฉะนั้นการดริปวิตามินจึงเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ แต่ว่าจะเหมาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะคนที่ขาดการดูแลตัวเอง ทำงานหนักนะคะ เดินทางบ่อย หรือขาดความกระปรี้กระเปร่าไม่มีชีวิตชีวาในการทำงานค่ะวิตามินนะคะเป็นสารเป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องการอยู่แล้ว การขาดการพร่องเนี่ยค่ะจึงทำให้เกิดโรค เพราะฉะนั้นการได้รับวิตามินจะเป็นการส่งเสริมและป้องกันการเกิดโรคมากกว่าค่ะ ของโรงพยาบาล Nonthavej เรานะคะมีวิตามินหลากหลายสูตรก็จริง แต่ว่าเราจะปรับให้เข้ากับผู้เข้ารับบริการทุกคนค่ะ ก็คือเราจะปรับสูตรให้เหมาะตามความต้องการปัญหาเฉพาะบุคคล ตัววิตามินของเราที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีแหล่งที่มาชัดเจน ได้มาตรฐานการผลิต ผสมโดยเภสัชกรของโรงพยาบาลค่ะ และตลอดการเข้ารับบริการเรายังมีทีมดูแลประเมินสัญญาณชีพ จนให้ผู้รับบริการนะคะมั่นใจในคุณภาพมาตรฐานของโรงพยาบาลค่ะ ค่ะ ถ้าเรามองกันที่ผลลัพธ์นะคะ การดริปวิตามิน ร่างกายจะสามารถนำไปใช้ได้ในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าค่ะ เพราะการทานวิตามินนะคะ ร่างกายจะผ่านกระบวนการย่อย การดูดซึม ผ่านระบบทางเดินอาหารของเรา และขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าจะสามารถดูดซึมได้มากเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ สูตรแรกเลยนะคะ ชื่อว่า Myer's Cocktail หรือเรียกอีกชื่อนึงว่า Energy Booster นะคะ ตามชื่อเลยค่ะ วิตามินสูตรนี้นะคะ จะเหมาะกับผู้ที่ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย ไม่มีเวลาเพียงพอ และต้องการให้ร่างกายกลับมาสดชื่น แข็งแรง และพร้อมเผชิญหน้ากับการทำงานในปัจจุบันค่ะ สูตรที่สองนะคะ ชื่อว่าสูตร Aura White ค่ะ สูตรนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลเรื่องของผิวพรรณ ต้องการให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น หรือต้องการเรื่องของความกระจ่างใสของผิวค่ะ สูตรที่สามนะคะ ก็คือสูตรที่ชื่อว่า Immune Booster ค่ะ สูตรนี้นะคะจะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมภูมิคุ้มกัน ผู้ที่เป็นหวัดบ่อยนะคะ ผู้ที่เป็นภูมิแพ้บ่อย หรือว่าเดินทางบ่อยนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะค่ะ ดริปวิตามินกี่ครั้งถึงจะเห็นผลนะคะ ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนค่ะ เช่นถ้าเรื่องของปัญหาเรื่องของผิวพรรณ ต้องการความขาวใสกระจ่างใสนะคะ ช่วงแรกเราก็จะให้ดริปทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เป็นระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก ครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรับตามปัญหาของแต่ละบุคคลอีกครั้งค่ะค่ะ ผู้เข้ารับบริการจะได้รับการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง วัดสัญญาณชีพนะคะและเข้ามาพบหมอค่ะ หลังจากพบหมอแล้วนะคะ จะได้รับการซักประวัติตรวจร่างกายเบื้องต้น แล้วก็มาพูดคุยถึงปัญหา เพื่อสามารถเลือกสูตรวิตามินที่เหมาะกับแต่ละคนได้ค่ะ หลังจากเราเลือกสูตร แล้วก็ตัววิตามินที่เหมาะสมของแต่ละปัญหาแล้วนะคะ ผู้เข้ารับบริการก็จะเข้าไปในห้อง ไอ วี Treatment นะคะ ได้รับการดริปวิตามินค่ะค่ะ เราควรดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เพื่อให้ร่างกายสามารถนำวิตามินไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จริงๆไม่มีข้อระวังอะไรเลยค่ะ ก็จะมีรอยแผลรอยเข็มนะคะ ที่อาจจะให้กดไปสักพักหนึ่ง แล้วก็สังเกตว่ามีเลือดออกหรือเปล่าแค่นั้นเลยค่ะ สามารถไปออกกำลังกายได้ ไปทานข้าวได้ หรือว่าไปทำกิจกรรมอย่างอื่นๆต่อได้เลยค่ะ ถึงแม้วิตามินนะคะ จะไม่มีอันตราย แต่ว่าผู้เข้ารับบริการบางกลุ่มนะคะ อาจจะต้องแจ้งประวัติให้หมอทราบก่อน เช่น ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ผู้ที่ให้นมบุตร ผู้ที่มีภาวะพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี มีภาวะไตเสื่อมหรือไตวายนะคะ รู้สึกว่าร่างกายไม่สบายมีไข้ หรือว่ามีแผลบริเวณข้อพับ อาจจะแจ้งให้หมอทราบก่อน เพื่อปรึกษาและได้รับคำแนะนำก่อนรับการบริการค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การป้องกันโรคก็ยังดีกว่าการรักษา เพราะเรามีร่างกายเดียวนะคะ